Galaxy Update นะครับของสัปดาห์นี้ยังคงต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วอยู่นะครับก็คือเป็นเรื่องของ
อ่ะฮะ
Samsung Galaxy S3 ซึ่งจะวางขายในเมืองไทยเนี่ยวันที่
อืม
7 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับผู้ที่สนใจก็คือสามารถไปสั่งจองได้กับผู้ให้บริการเครือข่ายทั้ง
ถูกต้องครับ อืม
3 รายคือ AIS dtac แล้วก็ True นะครับเขาเปิด
อืม
Pre-order แล้วนะครับแถมได้เครื่องก่อนใครด้วยคือส่งมอบตั้งแต่ 2 มิถุนาเลย
อ่ะฮะ
นะครับมีโปรโมชั่นหรือของแถมที่แตกต่างกันไปนะครับสำหรับตอนนี้นะครับไปฟังผู้จัดการผลิตภัณฑ์นะครับของ Samsung Galaxy กันว่าเจ้า Samsung Galaxy S3 เนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวจากสัปดาห์ที่แล้วที่ได้นำเสนอไปแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่เจ๋งบ้างนะครับไปฟังพร้อมกันเลยครับ
อ่ะฮะ
สัปดาห์ที่แล้วนะครับเราพูดถึงเรื่องของ greatness นะครับก็คือเรื่องของดีไซน์แล้วก็ฮาร์ดแวร์ที่มี performance เหนือใครของ Samsung Galaxy S3 ไปแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของ sharing นะครับความสามารถในการแชร์ของ Samsung Galaxy S3 ที่เหนือกว่าคู่แข่งนะครับจริงๆแล้วนะครับ Samsung Galaxy S3 เนี่ยมีเทคโนโลยีตัวหนึ่งนะครับที่เป็นเอกสิทธิ์ของ Samsung เท่านั้นนะครับซึ่งเราเรียกเทคโนโลยีตัวนี้ว่า S-Beam นะครับ S-Beam คืออะไรนะครับ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่า NFC ใช่ไหมฮะก็คือ Near Field Communication Technology นะครับ ก็คือเป็นการนำเครื่องสองเครื่องเนี่ยมาแตะใกล้กันนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณหรือว่าส่งไฟล์หากันได้ Samsung เนี่ยได้พัฒนา NFC เทคโนโลยีเนี่ยขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ โดยผสมผสานระหว่าง NFC กับ Wi-Fi Direct เข้าด้วยกันนะครับ เพื่อให้การส่งไฟล์ต่างๆเนี่ยสามารถเป็นไปได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่า S-Beam เนี่ยทำงานยังไงนะครับ ผมจะส่งรูปนะครับจากเครื่องนี้มาสู่เครื่องนี้นะครับผม วิธีการนะครับแค่เข้าไปในแกลเลอรี่นะครับแล้วสมมติว่าผมเลือกรูปนะครับ สมมติผมเลือกรูปตามนี้ ผมเลือกรูปสี่รูปนี้นะครับผม ง่ายๆนะครับ เพียงแค่นำตัวเครื่องมาแตะกันแบบนี้นะครับ สังเกตไหมครับ จะมีขึ้นคำว่า touch to beam กดปุ๊บ เครื่องจะทำการเชื่อมต่อเข้ามาทันทีนะครับผม เครื่องจะทำการ pairing โดยเทคโนโลยี NFC นะครับผม แล้วก็ไฟล์เนี่ยจะส่งต่อด้วยความเร็วของ Wi-Fi Direct นะครับ ซึ่ง rate การส่งเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 300 เมกะบิต per second นะครับ ก็คือสามารถส่งได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับผม อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยี S-Beam นะครับที่ใส่เข้ามาใน Samsung Galaxy S3 ทำให้คุณเนี่ยสามารถแชร์ไฟล์อะไรต่างๆได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับสิ่งที่เราเรียกว่าเทคโนโลยีที่เรียกว่า Social Tag นะครับผม สมมตินะครับว่าผมถ่ายรูปเพื่อนผมขึ้นไปอย่างนี้นะครับ มันจะจับใบหน้านะครับ เราสามารถกดปุ๊บแล้ว add name ได้เลยนะครับว่าเพื่อนของเราคนนี้ชื่ออะไรนะครับ แล้วตัวเครื่องจะจดจำเพื่อนของเราโดยทันทีนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเรามีการเซฟรูปของเพื่อนไว้ใน contact ปุ๊บเนี่ย แล้วเราไปถ่ายรูปของเพื่อนคนนั้นปุ๊บ เครื่องจะจำทันทีว่าคนคนนั้นเนี่ยมีเซฟรูปใน contact เราแล้วนะครับผม และถ้าคุณแตะหน้ารูปเพื่อนคนนั้นเนี่ยก็จะสามารถโทรไปหาเพื่อนคนนั้น หรือเข้า Facebook ของหน้าเพื่อนคนนั้นได้ทันทีนะครับ นี่คือเป็นเรื่องของการ sharing นะครับของ Samsung Galaxy S3 นะครับ นอกจากนี้นะครับ เมื่อกี้พูดถึงเรื่อง Social Tag ไปแล้วนะครับ Samsung Galaxy S3 เนี่ยยังมาพร้อมกับฟังก์ชันที่เรียกว่า All Share นะครับ ก็คือ All Share Play แล้วก็ All Share Cast คือคุณเนี่ยสามารถแชร์คอนเทนต์ที่อยู่บนหน้าจอของ Samsung Galaxy S3 ตัวนี้เนี่ยขึ้นไปกับในเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์อื่นๆของ Samsung ไม่ว่าจะเป็น Smart TV นะครับหรือว่ากล้องที่มีฟังก์ชัน All Share เช่นเดียวกันได้นะครับ รวมถึงสามารถใช้เจ้า Samsung Galaxy S3 ตัวนี้เป็นรีโมทคอนโทรลกับ Smart TV ของ Samsung เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผม
ครับนี่คือ Update ล่าสุดจาก Samsung Galaxy
ครับ
นะครับ